นี่ งาน
Marked a location. Marked a location.
โอ้โหตรงที่มันยิงอะ
Marked a location. Marked a location.
หินใหญ่นี้ได้ไหม Hello Thailand number one
ยิงกันกับบ้านนี้
Watch out! Watch out! Marked a location. Marked a location.
ฉันอยู่กูนะ ตัดบัตตี้เลยอ่ะ
อืม
ไป
ยิงกันที่บ้านที่บ้าน
มันเหลือสิบอ่ะน่าจะข้างละสองละสามอ่ะ
Marked a location.
ห้องน้ำอ่ะ
ทางนี้ก็มีเนี่ย
อืมมอง
ต่อเข้าไปเรื่อยๆ ต่อเข้าไปเรื่อย
ออกซ้ายพี่ค่อยๆวิ่ง ตามก้นมันไป
แต่บ้านนะ บ้านเนี่ย อ่า บ้านเอาเห็นแล้ว เอาชี้ไป
ๆน็อกน็อกน็อก
เหลือยังเหลือยังเหลือ มันยังเหลือตัวหนึ่งนะในบ้านที่มันยิงหนูอ่ะที่มันน็อกอ่ะเนี่ยบ้านเนี้ย
Watch out! Watch out!
ยังเหลือนะ
Awesome.
เฮ้ย
Awesome. Thanks. Thanks.
โอ้ย
สะดุดตีนไอ้เบนซ์เฉยเลยกู
โอ้ย ไม่พ้น
ไม่ได้วะ เอ้า
บ้าจริง มารับคะแนน
Watch out! Watch out!
แม่งโดนยิงโคไฟออกไม่ได้
เอ้า
อีตัวในบ้านอยู่ดีก็ล้ม โอ้โห
โหดมาก
โอ้ยอีกสองคะแนน
สองคะแนนขึ้นขึ้นเอ็ดแล้วเหรอ
ขึ้นข่าวหนึ่ง
เป็นหนึ่ง ไปมาเล่นสองวันเองนะ
ปราสาท ใหญ่
Watch out! Watch out!
มามามา
มันต้องมาหาเราแน่ๆเลยพี่เป็นไงกระโดดยองๆเลยน่ะ
เรารออยู่
ข้างปราสาทอ่ะ
อันแน่โดนนะ พี่อะเป็นบ่อน้ำเอ้า ใครยิงอ่ะ
โอ้โห
โทษโทษโทษ
มันก็มันก็รู้ว่าที่ว่าเราดักอยู่
มันมันมันปั๊มเลือดมันปั๊มเลือดอยู่หลังหิน ยังไม่เข้ามา
ให้มันเข้ามา เราดักตุยมันเยอะ
เนี่ยวิ่งมาแล้ว
ถึงระยะใส่เลยนะวัยรุ่น
Watch out! Watch out!
อ่ะอ่ะอ่ะ
พวกพี่สองคนน่าจะยิงได้ หนูยังไม่ได้หนูอยู่ข้างนี้ว้า
รอด เรียบร้อย
ว
ตาตาตา
มันดูซีเหรอ อุ้ย
เอ้ยขวา
โอ้ตาย เลย
Watch out! Watch out!
เฮ้ยจริงดิ
อ๋อ
แม่งซ้ำเลยอ่ะ
เอาแล้วไม่หลบอ่ะ
พอโดนปุ้งล้มปุ๊บตาหนี ซ้ำเลย
โอ้โหโดนเราไม่ได้แล้วด้วย
ตายแล้ว ให้ทุกแก่ท่าน
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ทางโน้นมันก็ชุบกันได้ <laughs> มี
Watch out! Watch out!
นั่นน่ะวิ่งอ่ะพี่เบิร์ต
ควัน มันปาควันอยู่อ่ะน่าจะชุบกันได้
โดนสามเมตร ไปสามคืบ
เก๋ เออ
ฮะ
เออ
อีกตัวมาทางทางหลังพี่เบนซ์น่ะ
เฮ้ยนี่แหละที่กูยิงไว้
ว่าไง
หน้ากูหน้า
Awesome. Awesome.
พี่เบนซ์อยู่ในนี้ตัว หนึ่ง
Watch out. Watch out.
ระเบิดมีป่ะ อันนั้นน่ะระเบิดปาไปข้างหน้าบ้านเลย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายซ้ายซ้าย เออ
น็อก
หนี
ไปไปไป
ยิงไม่โดน
โอ้ เจ็บอยู่นะ
ไม่เกี่ยวพี่ผมไม่เกี่ยว อีเสื้อเขียวคนเดียว
ทำไมเป็นคนแบบนี้ เอ้าหนูไม่มียา
หายแล้ว
เอา
พี่เบิร์ดอยู่ใกล้อ่ะปั๊มยาแล้วมันเดินไอ้อ้วนหน่อย แบกมันหน่อย นิดเดียวคือเดียวเบน
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
เบน เบนหันกลับมาแบก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
พาไปชี้กำแพงก่อน พาไปชี้กำแพงก่อน ซ้ายซ้ายซ้าย
อุปถัมภ์ยาให้หนูด้วยหนูไม่มียาเลยขอยาหน่อย
พอแล้วมามา เดินไปปุ๊บพี่เบิร์ดเก็บปั๊บ
ยาน้ำไหมอยากได้ยาน้ำ
พี่มียาเม็ดได้ไหม
ได้หมดอ่ะมันล่วงมาอีกแล้วพี่
ป่วยเยอะ
พี่เบนวิ่งพี่เบนวิ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โหเฮียเฮียเฮีย วิ่งวิ่งเข้าบ้านใต้บันไดไอ้ใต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 ้โอ้ใต้เฮียอะไรก็ไม่รู้เออ
โอ้ ไม่ไม่พ้น
อุ้ย
โอ
ตามไป้ช่วย
เย้ขาวหนึ่งแล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นแล้ว